Don't forget subscribe, like, share.
บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ภูมิภาคชาติพันธุ์ การสู้รบครั้งใหญ่เกิดขึ้นในรัฐคะเรนนีเมื่อวานนี้ เมื่อรัฐบาลทหารส่งกองทหาร 3 กองร้อยเพื่อพยายามยึดคืน 4 หมู่บ้านที่สูญเสียให้กับกองกำลังป้องกันคะเรนนีในช่วง 5 วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะค่ายที่ท่าสุเลชาวคะเรนนีสกัดกั้นและสกัดกั้นแนวร่วมที่ Jah Pudaw ทางเหนือของเมือง Demawso ตลอดทั้งวันเครื่องบินขับไล่ 2 ลำมาแอร์และทิ้งระเบิด 11 ลูกกองกำลังรัฐบาลทหารมากกว่า 20 นายรวมถึงเจ้าหน้าที่ 3 นายเสียชีวิตในการสู้รบเมื่อวานนี้และถูกจับกุม 4 นายพร้อมด้วยอาวุธและเครื่องกระสุน 11 ชิ้นทหารคะเรนนี่ได้รับบาดเจ็บ 2 นายนี่เป็นกองพันเดียวกับที่เผาพลเรือนกว่า 35 คนในเมืองพรูโซในการสังหารหมู่ในวันคริสต์มาสอีฟปีที่แล้ว เชลย 4 คนจากเมื่อวานจะถูกดำเนินคดีในฐานะอาชญากรสงคราม ในเขตเบตทวายของ kawthoolei เขตตะนาวศรีในแผนที่พม่า TDFS โจมตีกองทหารรัฐบาล 100 นายในขบวนรถ 5 คันในเมืองตันตินทารีเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมโจมตีรถบรรทุก 3 คันในการสู้รบ 25 นาที รถบรรทุกอีก 2 คันเลี้ยวกลับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมแนวร่วม PDF โจมตีทหาร 100 นายในรถบรรทุก 2 คันที่เดินทางไปยังทวายบนถนนชายแดนตีคีโดยใช้ระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตร และปืนยาวทหาร 3 คนเสียชีวิตและคนอื่นๆบาดเจ็บและยานพาหนะต้องหันกลับจากนั้นกองทหารปลอบใจตัวเองด้วยการปล้นสะดมบ้านในหมู่บ้านว่ากอในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีการสู้รบหรือโจมตีมากกว่า 40 ครั้งระหว่างกองกำลังป้องกันท้องถิ่นและกองกำลังรัฐบาลทหารในเขตทำให้ทหารเสียชีวิต 140 นายและบาดเจ็บ 170 นายและทหาร PDF เสียชีวิต 6 นายและบาดเจ็บ 14 นาย เครื่องบินไอพ่นของกองทัพทิ้งระเบิดใส่หมู่บ้าน 3 แห่งในเมืองซอตีของอำเภอเกลอ ลอวีทูของ kawthoolei เมืองชเวจินในแผนที่ของพม่า เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมและยังยิงปืนครกด้วยชาวบ้านต้องหนีเข้าป่า การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านดินเผาของรัฐบาลทหารกองกำลังได้เผาหมู่บ้านมาอยู่ในเมืองชเวโบเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมรวมทั้งคลินิกสุขภาพขณะที่พวกเขาจากไปพวกเขาตะโกนว่าพวกเขาจะกลับมาเมื่อวานนี้ชาวบ้านกำลังกอบกู้สิ่งของจากกองเถ้าถ่านและทหารของ PDF กำลังเก็บกับระเบิดที่รัฐบาลทหารปลูกไว้ ในเมืองคังบาลูของภูมิภาคสเกอิงกองทหารรัฐบาลยิงปืนครกและปืนใส่หมู่บ้านจิปินเอ็ดเมื่อวานนี้ทำให้ชาวบ้านอพยพออกไปหมดจากนั้นกองทหารก็เข้าปล้นหมู่บ้านขนของมีค่าโทรศัพท์มือถือและของที่ขโมยมาใส่เกวียนแล้วเอาไป ในเมืองเดเปอิงของภูมิภาคสเกอิงกองทหารกำลังเผาหมู่บ้านมโยโคเน่มิวล่าและน้ำย่าทำลายบ้านเรือนวัดและอารามและกวาดล้างสิ่งที่มีประโยชน์หรือมีค่าออกไป ผู้อยู่อาศัยในบริเวณนี้ต้องอพยพหลายครั้งแล้ว และกำลังจะหนีอีกครั้ง รัฐบาลทหารได้เริ่มใช้กระสุนเพลิงเมื่อยิงใส่หมู่บ้านต่างๆในภูมิภาคสกายเหล่านี้คือถังแก๊สที่มีตัวจุดไฟ และเริ่มเข้ามาแทนที่การจุดไฟแบบใช้คนตามบ้าน เพื่อการก่อการร้ายที่คล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในขณะเดียวกันกองทหารกำลังยิงกระสุนปืนครกใส่หมู่บ้านในเขตดูทาทูของ kawthoolei เมืองใจโตในแผนที่ของพม่า ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวของผู้ลี้ภัยระลอกใหม่ กองกำลังป้องกันประชาชน PDF ในภูมิภาคสกาย PDF ได้ระเบิดรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้ฝึกหัดการก่อการร้ายพยูซอตีในเมืองชเวโบเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมศพถูกเคลื่อนย้ายออกไปก่อนที่จะนับได้ ในเมืองเวทเลศ PDF ได้ทิ้งระเบิดโดรน 6 ลูกใส่กองทหารที่เดินขบวนบนถนนมันดาเลเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมสังหาร 6 นายและบาดเจ็บ 4 นาย ในเขตมาเกลรถบรรทุกเสบียงของรัฐบาลทหารถูกปิดใช้งานโดยเหตุระเบิดข้างถนนในเมืองปออกเมื่อวานนี้ และกองทหารตัดสินใจเผาเสบียงทิ้งแทนที่จะปล่อยให้ตกไปอยู่ในมือ PDF ดับไฟหลังจากที่อาหารส่วนใหญ่ถูกเผา แต่พวกเขาพบกระสุนปืนไรเฟิลหลายพันนัดในสภาพที่ใช้งานได้ ในเมืองแก้งอเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม PDF ได้จุดชนวนระเบิดริมถนน 4 ลูกบนขบวนรถของรัฐบาลทหารทำให้ทหารเสียชีวิต 9 นายและบาดเจ็บ 10 นาย การเมืองและเศรษฐกิจ รัฐบาลทหารกำลังสังหารนักโทษการเมืองโดยระงับการรักษาพยาบาล ตัวอย่างเช่นในเรือนจำใจซากาวในเขตพะโคผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บไม่ได้รับการดูแลสุขภาพ และสมาชิกในครอบครัวต้องส่งยาเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคไตแต่มักจะส่งยาช้าเกินไปหรือไม่ทำให้สุขภาพแย่ลงและฆ่านักโทษบางคน งานระดมทุนการแข่งขันฟุตบอลจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี ประเทศไทยในวันนี้เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติในนามขององค์การปฏิวัติ มีผู้เข้าร่วมประมาณ 15 ทีมซึ่งเป็นผู้อพยพชาวพม่าบางทีมเป็นตัวแทนของพื้นที่เฉพาะ เช่นเขตพะโคและ kawthoolei มีการเผยแพร่วิดีโอที่น่าสยดสยองซึ่งแสดงให้เห็นบุคคลหลายคนในชุดลายพรางโดยไม่มีเครื่องหมายทหารกำลังทุบตีและยิงหญิงสาวคนหนึ่งบนถนนในเมืองทามู ภูมิภาคสกายรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติกำลังสืบสวนเพื่อดูว่าบุคลากรของ PDF มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่แต่ผู้แสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่เชื่อว่าคนเหล่านี้เป็นบุคลากรของรัฐบาลทหารที่แอบอ้างเป็น PDF เพื่อใช้ในการหมิ่นประมาทมีหลายกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลทหารสวมเครื่องแบบ PDF ที่ถูกจับและกระทำการกรรโชกทำร้ายร่างกายปล้นอาวุธและความโหดร้ายอื่นๆในนามของ PDF
Don't forget subscribe, like, share.